มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ไม่อยากจะกินเลยปลาตัวนี้ เก็บไว้โชว์ <laughs> มีอยู่ตัวเดียว <laughs> กรอบมาก คุณกาซ่าสวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะ อืม วันนี้จะเป็นปลา ปลากระบอกนะคะ ปลากระบอก ปลาเค็มค่ะ ปลาเค็ม ขอบคุณนะคะ คุณกา ซ่าแม่ ป้าปุ๊นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ คุณน่านนครสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณพร เอ เค สายน้ำจากคุณปฐมพรนะคะ พี่น่านจาก เอ เค นะคะ เอ เค น้องพร จากพี่กาซ่า เอ้ย พี่น้องดานะคะ จากน้องดา คุณน่านก็สวัสดี คุณพีทแอนดานะคะ คุณน่านเขามาเขาจะเรียกชื่อเต็มหมดทุกคนเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ เอาอันนี้วางตรงนี้ดีกว่า มันจะได้ระบายความร้อน เอาปลาวางนี้ พอแล้วปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟแล้ว นี่นะคะ ปลาเหลืองๆ น่ากินมาก เหลือง <laughs> จะไหม้หรือเปล่า <laughs> เหลืองนี่จะไหม้ไหม ใช่ไหม อืม กลับหัวกลับหางก่อน อืม น่ากิน น่ากิน เสร็จแล้วค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงค่ะ ข้าวเที่ยง มาค่ะ มากินข้าวกันนะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณนะคะ ป้าปุ๊ พี่ไก่ เอสพีพรพร คุณปฐมพร คุณย่านะคะ คุณน่านนคร เอเคสายน้ำ ป้าปุ๊ แม่นิวนะคะ ทุกเลิฟทุกไลฟ์เลยนะคะ <laughs> เครื่องเก๋มันก็ ย้อนไปย้อนมา น้อง แม่แก้วสวัสดีค่ะแม่แก้วปิดไฟก่อนนะคะทำไมเครื่อง <laughs> ตายแล้วนึกว่านึกว่าตกเวทีซะแล้ว ตายแล้วนึกว่านึกว่าตกเวทีซะแล้ว ขอบคุณนะคะคุณกาซ่า ขอบคุณนะคะแม่นิว จอดจอดมากินข้าวกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหันมานี้หน่อย ดูดิความรกความรกของเรา หันมาตรงนี้หน่อย แสงไม่ได้ มาค่ะมากินข้าวกันนะคะเสร็จแล้วนะคะสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะ เอ่อยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆนะคะ Good afternoon นะคะ Good afternoon สวัสดียามบ่ายนะคะยามเที่ยงนะคะมากินข้าวกับบ้านเก๋ๆนะคะวันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียว แล้วก็แจ่วปลาร้านะคะแจ่วปลาร้าสับเนี่ย เขาเรียกอะไรไม่รู้ปลาร้าสับนี่แหละ <laughs> ง่ายๆแล้วก็อันนี้ป่นปลาทูใส่ปลาร้านะคะแล้วก็มีปลาปลาทอดนะคะปลากระบอกทอดนะคะ น่ากินมากเลยดูดิ ปลากระบอก ทอดนะคะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ แล้วก็มีผักนะคะอันนี้ก็จะเป็นผักลวกนะคะผักลวกเป็นแครอทนะคะแล้วก็หน่อไม้นะคะหน่อไม้หวานหน่อไม้ต้มของเราดีๆนี่เองนะคะ ก็มีผักนะคะผักนี่ก็จะเป็นนี่หัวใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นคะน้านะคะคะน้าฮ่องกง <laughs> เขาบอกอร่อยนะคะวันก่อนเห็นยายเล็กกินแล้วก็ชอบนะคะเราก็อยากเอามากินอีกนะคะนี่แล้วก็เป็นอันนี้ฟางตุ้งฟางตุ้งดอกนะคะ ลวกน้ำเรียบร้อย มาค่ะลงมือกินได้เลยนะคะ กระดาษกระดาษ <laughs> ไม่ได้กินสักทีใช่ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะคุณนานครกินเป็นไหมคะแจ่วบองเนี่ย <laughs> ขอปลาร้าหน่อย มีแต่ข้าวเหนียวโอ้ <laughs> มาค่ะมาค่ะมา มาได้เลย